New Year New You by ProSlim and ChocoShape ปฏิบัติการเปลี่ยนเป็นคุณคนใหม่ที่มีสุขภาพดีรับปีใหม่ ภารกิจสุดท้ายของพวกเธอทั้ง สิบสอง คน กับโปรแกรมการออกกำลังกาย ที่จะทำให้สลายไขมัน และกระชับรูปร่างอย่างเห็นผลจริง
ถ้าเรื่องออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบบิวกัน อย่างเวลาแบบพี่ต้าจะชอบส่งรูปตัวเองตอนนางอ้วนนางผอม แล้วก็รูปนางกว่าจะนางผอมได้นางออกกำลังกายยังไงนางก็จะแบบส่งมาเราก็แบบเฮ้ยดูดีแบบแกยังออกได้เลย
กว่าจะถึงขนาดนี้ อา
ก็จะถามตลอดว่าแกมีภาวะเหมือนเราไหมช่วงแรก ๆที่แบบเฮ้ยเราออกไม่ไหวนะพี่เราแบบวิ่งไม่ค่อยไหวเราหิวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ช่วงแรกก็จะแบบว่าออกแบบโหดๆ ก็จะมีการแนะนำแบบเอ้ยต้องระวัง take care นะ ระวังเรื่องเอ่ออุบัติเหตุ accident ข้อเท้าด้วย
อืมข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นห่วงเพราะว่าเพราะว่าคนที่แบบแรกๆมีน้ำหนักเยอะๆอะค่ะเวลาเวลาเริ่มลดน้ำหนักการวิ่งการอะไรน้ำหนักมันต้องลงข้อเท้าแล้วถ้าเกิดว่าบาดเจ็บขึ้นมามันจะไปต่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องบอก safe safe หน่อย
ก็เป็นห่วงกันในทีม
ค่ะพวกเราทีมตาต้าวันนี้พร้อมจะออกกำลังกายกันแค่ไหนคะ
ด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยมวันนี้เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะสุดยอด
สุดยอดสู้
สู้ตายค่ะ
ท่านี้นะครับก็คือการ burn เหมือนกันครับเพราะอันนี้จะใช้เวลาแค่สิบนาทีเองครับแล้วคุณ
ค่ะ สิบนาที
ถูกต้องครับผมครับท่าแรกนะครับก็คือเราจะวิ่งอยู่กับที่ครับก็คือเข่าสูงนะครับ
ค่ะ สูงแค่ไหนคะ
ยกเลยครับ สูง
ถึงเอวเลยไหมคะ
ใช่ครับเท่าที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
เท่าที่จะทำได้
ครับถ้าคนผอมจะได้สูงมากแต่คนอ้วนก็จะติดพุง
โอ้ทุกคนผอมหมดค่ะ
แต่ว่าคงไม่มีปัญหา
ไม่มีใครติดพุงค่ะ
แน่นอนไปเลยครับ
เอาโอเคค่ะ
ครับ
ติดพุงเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เยี่ยม เยี่ยมมากส้นไม่ลงเหมือนเดิมครับเยี่ยมมาก
ท่านี้ได้ส่วนไหนของร่างกายบ้างคะพี่โจ
ได้หมดเลยครับนอกจากการ burn แล้วก็ทำให้หัวใจเต้นแรงแล้วได้ขาแล้วก็ได้ท้องได้แขนด้วยครับท่า
ค่ะ นี่แค่ท่าแรก
ท่าที่สองนะครับเป็นท่าโปรดของผมครับท่า squat แล้วก็กระโดด squat jump นะครับเรียกว่า
ค่ะ
squat jump
เอาโอเค ต้องถอยพี่โจหน่อยค่ะ
ขาห่างประมาณนี้ครับครับผมแล้วก็ squat ลงไปครับลึกๆอ่านั่งลงไปนั่งยองแล้วก็กระโดดขึ้นเลยครับ squat อึ๊บ
ท่านี้ได้การออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างคะพี่โจ
เหมือนกันหมดเลยครับขาท้องแล้วก็หัวใจทุกสิ่งทุกอย่างครับผม
ขาท้องหัวใจ
อย่าลืมนะครับขากว้างเวลากระโดดลงเหมือนเดิมนะครับขึ้นยังไงก็ลงเหมือนเดิมนะครับโอเคท่าที่สามเรียกว่าท่า burpees ท่านี้จะยากหน่อยนะครับแต่ว่ารับรอง burn มากๆแล้วก็ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงมากๆนะครับดูนะครับ
มาดูผู้ชายท่ายากกันก่อนเลยค่ะ โอ้โห
ท่านี้จะได้กล้ามท้องเต็มๆเลยนะครับนั่นแหละทุกคนลองดูครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากทำถูกต้องแล้วครับ
เอาละค่ะนะคะสำหรับฐานนี้เนี่ยนะคะกติกาของเรายังไงคะคุณโจคะ
ครับคนแรกนะครับก็จะทำท่าแรกนะครับสิบครั้งคนที่สองก็จะทำท่าที่สอง
ค่ะ
สิบครั้งคนที่สามก็จะทำท่าที่สามสิบครั้งนะครับ
ค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเลยค่ะท่านแรกค่ะ
พร้อมไหมครับ
วิ่งค่ะวิ่งวิ่ง เอาให้สูงที่สุดสิบหรือยังคะสิบหรือยังสิบแล้วแปะมือเลยค่ะ แปะเลย
เยี่ยม
หนึ่งเอาสอง
ขาห่างๆนะครับขาห่างๆเยี่ยม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาแปะมือค่ะ
เยี่ยม
ท่ายากแล้วค่ะหนึ่งช่วยกันนับหน่อย
หนึ่ง สอง
เอาช่วยกันนับสาม สี่แล้วค่ะ ห้า
สู้ๆเยี่ยมมากครับ
หก เจ็ด แปดแล้วแปดแล้ว
เก้า สิบ
Mission นี้
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเราได้รู้ว่ามีเวลานิดเดียวมีพื้นที่นิดเดียวแต่เราก็ออกกำลังกายสามารถ burn แคลอรี่ burn พลังงานที่เราไอเนี้ยเออที่กินเข้าไปสะสมมาเป็นเวลานานได้เยอะ
อย่างน้อยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เป็นจุดสตาร์ททำให้เราอยากหันกลับมาดูแลตัวเองอีกครั้ง ทั้งเรื่องการกินอาหาร แล้วก็เรื่องการออกกำลังกาย มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่ว่าพอไปทำจริงๆ มันก็เป็นแค่สิ่งที่เราเริ่มต้นได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ทำให้มันตั้งอยากจะทำให้มันดีๆขึ้นไปอะค่ะ
การลดน้ำหนักที่ดีให้ได้สุขภาพดีอย่างเงี้ยเราต้องคุมอาหารเลือกทานไปพร้อมกับการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ร่วมติดตามปฏิบัติการ New Year New You เลิศยกก๊วนมั่นยกแก๊ง และร่วมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดูดีมั่นใจ รับปีใหม่ไปพร้อมกับพวกเธอทั้ง สิบสอง คน ได้ที่ Facebook ProSlim and ChocoShape และร่วมส่งแรงเชียร์ให้พวกเธอ เพื่อลุ้นรับของรางวัลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รางวัล
ถึงแดดจะร้อนแต่วันนี้พวกเราสู้ตายนะคะขอคะแนนโหวตให้กับทีมตาต้าด้วยค่ะ